โอเคก็สวัสดีกันด้วยคุณกำลังพบกับ BoyTHCreeXar นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ไม่วิ่งก็ตาย part ที่สองเลยนะครับ ก็เป็นมหามใหญ่มหามน้อยเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ผมก็ฆ่ามาเลยนะ แต่ว่าผมโหลดแบบใหม่มา แล้วก็ ผมบาโดยที่ปิดมอนแล้วก็หยิบของมา เพื่อจะได้แบบ แบบนี้ มัน ก็เลย ต้องเอาของมา แล้วจะมาเปิดมอนตอนจากความเดิมตอนที่แล้ว โอเค ก็ขอฝากอะไรถึงบูม ที เอช Clipser หน่อย สักแป๊บหนึ่งนะ ก็ใครจะฟังก็ได้ ไม่ฟังก็ได้ ก็คือบูม ขอไลน์พี่เฟิร์สหน่อยนะ ก็คือ พี่เฟิร์สอะไม่มี Minecraft ตัวเต็ม ก็เลยต้องขอแต่บูมมันยังไม่ให้เลยอะ หรือว่าบูมจะ ชวนพี่เฟิร์สเข้า เข้ากลุ่ม ไลน์ Minecraft ก็ได้ เออ ถ้าบูมยังไม่ดูไลน์นะ ดูคลิปนี้บูมก็ไปชวนด้วย เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะได้แข่งหรือเปล่านะ ผมก็อาจจะมาแข่งกับ ทีมกับคุณมาร์กนะ คุณมาร์คเขาก็อยากจะแข่ง ส่วนทีมผมก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะ แต่ผมนะพร้อมแล้ว โอเค ก็ฝากถึงบูมไว้นะ บูมอย่าลืมนะบูม ชวนพี่เฟิร์ส เพราะว่าไลน์เครื่อง ไลน์เครื่องผมเนี่ย มันไม่มีไลน์พี่เฟิร์ส อีกเครื่องนึง ที่ถ่ายอยู่มันมี แต่ว่าลบไลน์ไปแล้ว โอเค ไปลุยต่อเลย กินยาให้เตรียมพร้อมก่อน โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง มีชุดเกาะชุดเกาะ ของ monster เร็วๆวิ่งตามมาโบ โอ้ยตัวที่เกลียดสุด มาแล้ว โอ้ยมันเยอะจังวะ มันดันมา โอ้บาบาสก็มี โอ้โห โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาถึงยังโบ โอ้จะตายละโอเคเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึง โอเคก็มากันต่อเลยผมก็ผ่านมันแล้วนะ ก็ ไม่ได้โกงนะ แต่โบก็มัน แบบ ของมันเยอะไงแล้วมันของมันหายหมดก็เลยอ้อมมาเลย แมงมุม กี้แมงมุมพิษอันนี้มันเจอแมงมุมธรรมดา โอเค ก็ถ้าออกมาทางนี้ก็จะเจอ ตรงกระโดดนะ ออกมาทางเนี้ย ก็แมวของพี่ก้อนนี่โหดมากโหดมาก ยอมรับยอมรับ แต่ผมก็ผ่านมาได้ ฮ่าฮ่า ส่วนโบก็ไม่รอดอะ แต่ว่าที่โบมันมีชุดเกราะแบบโหดๆนั่นอะ มันมีของตรงนู้นอะ พี่กอดเขาน่าจะลืมมั้งตรงนู้นอะ อืม แต่ผมก็ไม่รู้หรอกโบอะมันแอบมาเล่น เอาโบมันถามผมว่าเอาอังกฤษไหมเอา ดูมันให้อังกฤษ ตัดคลิป โอเค เมื่อกี้ผมก็ตีโบนะ มันหลุดเลย โอ้โห งงมาก ตีคิติคอลซะด้วย โอเค โดดกันเลย ซัมบี้ ซัมบี้ กลัวหรอกซัมบี้ ง่ายกว่า ของคนเก่าอีกนะเนี่ย แต่ของพี่กรณ์นี่มัน ง่ายมากเลย ไอ้ตรงเนี้ย น้ำแข็งผมไม่แน่ใจ โอเค ผมแน่ใจแล้ว ว่าผ่าน โซแซนผมไม่แน่ใจ อู้ โอเค ตัดคลิปแป๊บนึง โอเค ผมก็ตัดคลิปมาตรงนี้แหละ เพราะว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวคลิปผมมันตัดเอง โอ้โห โอ้โห ผ่านแล้ว เย้ อย่างน้อยผมก็มีชุดเกราะกับ อ้าว ไม่มีนี่ จบ โอเค ก็ แบบนี้ก็ง่ายดีตรงกระโดด แต่ว่ายากตรงเตอร์ โอเค ก็ บะหำใหญ่ก็ทำสำเร็จ ส่วนบะหำน้อย บะหำน้อยผมไม่ได้ ไม่รู้ ข้าสำเร็จแล้วนะ บะหำน้อย เฮ้ย ใครยังไม่สำเร็จเลยโอ้ย ชาติหนึ่งก็ถึงจะถึง โอ้โห บะหำน้อย แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ข้าเล่นแมปชนะแก ฮ่าฮ่าฮ่า ฮี แบบนี้มันไม่หนุกเลย เขาหน้าเราไปแบบอื่นกันไหมบะหำใหญ่ ก็ดีเนาะ ข้าจะได้ชนะแกอีก ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ข้าขอจบคลิปก่อน สวัสดี ข้าด้วย ข้าด้วย ข้าขอจบคลิป สวัสดี ผมก็ด้วย ก็ขอจบคลิป สวัสดี